สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เป็นไงจ๊ะเขียวสดงดงามเพราะน้ำหมักเศษอาหาร นะน้ำหมักเปลือกทุเรียนเงี้ย ต้องขยันใส่นะจ๊ะ เราปลูกแบบปลอดสารอ่ะ ต้องพยายามขยันใส่เอาสุกแล้วหรือ เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บจริงๆเก็บไปเพาะเมล็ดหวานๆไว้ ลงในกระถางไหนก็ได้นะ เอาไว้กินใบ เอาไว้กินใบเนี่ยใบยอเนี่ยเอาไว้กินใบ นะ เอาไว้กินใบถ้าจะปลูกใส่กระถางเล็กๆอ่ะเอาหวานๆไว้ นี่อย่างเงี้ยเก็บมาแล้วก็หวานๆไว้เงี้ย เดี๋ยวมันก็งอกนี่หวานไปแล้ว เนี่ยหวานๆไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยวมันก็งอก เพราะฉะนั้น ปลูกไว้กินใบต้นเล็กๆเด็ดใบมากินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้น้ำพริกได้สบายๆโอ้โห น้ำหมักเปลือกทุเรียนเราก็ใช้ไปพอสมควรโพแทสเซียมสูงนะจ๊ะน้ำหมักเปลือกทุเรียน นะน้ำหมักเปลือกทุเรียนจำเป็นต้องทำใช้พวกทำน้ำหมักโพแทสเซียมเองโพแทสเซียมฟอสฟอรัส ลูกเขาก็จะโตหน่อยใบก็จะใหญ่อันนี้ก็ ใส่น้ำหมัก เปลือกทุเรียนเพราะอยู่ใกล้ไง บางทีก็จับโยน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 เปลือกทุเรียนลงไปเนี่ย ลงไปในกระถางเลย โอ้ย ไหนดูซิ สุดเอื้อม ฮึบฮึบสุกแล้วหลายคนกินไม่เป็น หลายคนเหม็นกลิ่นแต่กลิ่นพวกนี้แหละ สามารถเอาไปทำ น้ำหมักไล่แมลงได้นะกลิ่นฉุนมากนะเนี่ย มือมหาปลูกยังไม่เคยเห็นใช่ไหมด้านในเป็นยังไง นี่คือเมล็ดพันธุ์ ของ ต้นยอลูกยอ สรรพคุณเยอะมากเลย ลูกเขาเนี่ย ใครที่กินสุกๆได้นะจะดีมากเลย เม็ดมัดกินเข้าไป ไปหาสรรพคุณได้ในเว็บไซต์อภัยภูเบศรนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เอาหวานๆลงไปในกระถางลงพื้นดินไป เดี๋ยวเมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวงอกมาเอง เดี๋ยวนี่ก็ ทิ่มไปทั่วหมดเลยเห็นปะ เดี๋ยว นี่ดินเก่า หวานไว้ก่อน เนี่ยหวานๆไว้ผู้ดินเก่า เอามาหวานๆหวานๆเดี๋ยวเขาก็งอก นี่เดี๋ยวงอกเต็มไปหมดอ่ะ เนี่ยวางไว้อุ้ยดินเก่าๆพวกนี้ งอกดีเหมือนกันมันไม่เป็นกรดเป็นด่าง เนี่ยพองอกแล้วก็จะไปแยกจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นกิ่ง กิ่งชะอมที่เรามาตัดปักชำทิ่ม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 เอาไว้นะจ๊ะ นี่แตกยอด ชะอมก็ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายถ้ารู้วิธีอย่างที่เราบอกนะตัดปุ๊บทิ่มปั๊บนี่ไง เพิ่งจะตัดไป เอาบงเอาใบไปใส่ค่ะ อังกาบหนูนี่ทุกคนจำไว้นะ พืชผักขมๆทุกชนิดเอามารวมกัน ได้3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโลนี่หนานเฉาเว่ย อังกาบหนู ฟ้าทลายโจร สะเดา บอระเพ็ดบ้านใครที่มีพืชผักขมๆเอามารวมกันให้หมด3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโล ใส่น้ำให้ท่วมๆเลย นี่ หมักไว้คอยคน15 วันกรองน้ำ กรองเอาแต่น้ำ อันนี้ก็ช่วยไล่แมลงแล้วก็บำรุงพืชได้เป็นอย่างดีพวกน้ำผักน้ำ พวกพืชขมๆเนี่ย ช่วยบำรุงพืชให้มันเขียวสดแข็งแรงปราศจากเชื้อโรค ด้วย เพราะว่าไอสารขมๆนี่แหละมันช่วยกำจัดเชื้อ ไวรัสแบคทีเรียได้ เขาก็มีงานวิจัยเด้อพวกเนี้ย ใช่ไหมเวลาเรากินยาทำไมยาขมๆยิ่งเป็นยาพวก แก้หวัด นี่นะแก้พวกต้านไวรัส เป็นหวัดก็คือเราได้รับเชื้อ ไวรัส เนี่ยทำอย่างเงี้ย ถ้าใครขี้เกียจทำก็เด็ดยอดแล้วใส่เลย ใส่ตามกระถางต้นไม้ได้ เอาใส่มะนาวอุ้ยมะนาวพวงมะนาวถ้าน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลรีบตา โยนเข้าไป ฮะ ริดใบออก พยายามริดใบเอ้ยมันเขาอยู่ในวงบ่อซีเมนต์ที่วางบนพื้นปูนซีเมนต์นะ เห็นป่ะโซนนี้ทั้งโซนเลย ต้นไม้ของเรานี่วางอยู่บนพื้นปูนซีเมนต์เห็นป่ะ22 นิ้วเนี่ย เมื่อก่อนติดดอกออกฝักดีดีนะมะขาม ยักษ์ ที่ฝักใหญ่ๆอ่ะเข้าใจป่ะ ถ้าใครตามคลิปเรามาตั้งนาน5-6 ปี7 ปีก็จะเห็นว่า เขาติดฝักเยอะ อายุเยอะแล้วเนี่ยมะขามยักษ์ในกระถางเนี่ยอายุเยอะ ตั้งหลายปีแล้ว อันนี้ก็เยอะอันนี้ก็อยู่มะเฟืองหวานหลังบ้านนี่ก็ติด ผลออกมาให้เราเก็บกินแล้วมะเฟืองหวานหลังบ้าน เขาตัดยอดปักชำได้ เนี่ยตัดยอดแล้วไปทิ่มลงดิน ตัดใต้ข้อแล้วทิ่มลงดินตัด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 แล้วทิ่มลงดินเนี่ย ขยายพันธุ์ด้วยการ ตัดปักชำก็ได้ อันนี้โหพอเห็นนี่ก็คิดถึงน้องบีเสาวรสนี่ตัดยอดปักชำได้นะจ๊ะทุกคน เสาวรสตัดยอดปักชำได้ น้องบีน้องที่น่ารักของเราเคยให้มา เราทำยังไงก็ยังไม่ติดลูกนะ แล้วก็กินยอดแทนนะถ้าน้องบีไม่บอกนะ น้องบีช่องไม่บีปลูกผักถ้าไม่บอกว่ายอดกินได้เราก็ยังไม่รู้เข้าใจป่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราไม่มีความรู้นะ เราได้ความรู้จากช่องน้องๆช่องกลุ่มปลูกผักของเราจริงๆ บางต้นบางอย่างเราก็ไม่รู้มันขยายพันธุ์ยังไงเราก็ได้ความรู้มาจากน้องๆเราทั้งนั้นเลยเนี่ย ตัดยอดปักชำก็ติดง่าย เอาปักไว้กินยอดก็ได้เนี่ยตัดใต้ข้อนี่ ตัดใต้ข้อชิดข้อหน่อยทิ่มลงดินกดดินให้แน่นปัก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 ทิ่มทิ่มไปหลายๆยอดนะเอาไว้กินยอดก็ได้ถ้าเราไม่มีพื้นที่ที่จะให้เขาเลื้อย ใช่ไหมเราก็ปลูกไว้กินยอด เสาวรสนี่กินดี ขับถ่ายดีนะจ๊ะ จริงๆอ่ะมันเลื้อยไปนู่นแล้วเลื้อยไปนู่นนี่ เนี่ยยังไม่รู้เลยจะได้กินผลเมื่อไหร่เดี๋ยวจะปล่อยเขา เลื้อยไปเผื่อสักวันเราจะได้ กินผล ของเสาวรส บางบ้านนี่เสาวรสขึ้นดีดีโหแบบน้องบีนี่เสาวรสแบบขึ้นแบบ เยอะมากแล้วน้องบีส่งมาให้ด้วยไง เราก็ว่า หลายๆลูกนี่น่าจะเป็นของน้องบีนะ ใช่ไหม คิดว่านะหลงหลงลืมแล้ว <laughs> เท่าแล้ว ก็แบบแหมปูนี้นะมันก็ต้องของหลงหลงลืมลืมนะตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่ากล้วยนาคมันจะกลายพันธุ์หรือเปล่าแต่เห็นแอบเห็นแวบๆแล้วมันเหมือนจะกลายพันธุ์ <laughs> พูดเดี๋ยวหน้าแตกเลย คำครหาของเราก็ยังคงโดนครหาอยู่เนี่ย <laughs> ลูกใหญ่ปะ ลูกโตไหมโตเลย ถ้าหัวเหลืองๆเก็บได้แล้ว เอาหัวเหลืองๆเก็บ อยู่ในนี้นานแล้วนะ โตอยู่ในวงบ่อซีเมนต์นี่นานแล้วปลูกพืชปลูกผักในวงบ่อซีเมนต์นะ รับรองได้เราก็ได้กินถ้าดูแลดีๆ อันนี้เห็นอะไรไหม มองนี้นะเห็นแบบนี้นะผักชีนะ มองนี้ ตอนแรกปลูกถั่วฝักยาวใช่ไหม แล้วเขาก็ใกล้หมดอายุขัยแล้วเราก็รื้อ แล้วเราก็เอาเมล็ดผักชีมาหว่านๆหรือโรยไว้ยังไม่บอกว่าสายพันธุ์ยี่ห้ออะไร ยังไม่วางใจ เพราะเคยแล้วโผล่มาขนาดนี้ ค่อยๆยุบหายตายเลย ก็มี เพราะฉะนั้นหม่องเนี้ยมันจะอยู่ใกล้น้ำหมักเราก็จะพยายามบำรุงน้ำหมักแบบเจือจาง เข้าใจไหม เราจะพยายามบำรุงเขาแบบเจือจาง แต่ให้บ่อยๆอะไรแบบนี้ เป็นงามคัก อันนี้หม่อนเชียงใหม่เดี๋ยวจะต้องตัดยอด แล้วนะ มอมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหม่อนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคนตามไปหาซื้อต้นไม้ได้ที่ช่องเดโชสุอินน้องหน่วยกับน้องปอเนี่ยไปดูคู่หูคู่ฮาเหอะ <laughs> นึกทีไรก็ขำทุกทีอะเรา <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรก็ลองไปดูดูสิแล้วก็จะเป็นเหมือนเรานี่แหละคือดูน้องหนวดน้องปอไปดูไปขำไปอ่ะ ใครไม่ขำเราก็ไม่รู้จะทำยังไง เราก็ไม่รู้เขาเป็นอะไรหรือเปล่าอันนี้ยอดอ่อนหม่อนกินได้นะนี่เป็นหม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ยนะเพื่อนบ้านที่น่ารักของเรา ของน้องหนวดนี่หม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่กับหม่อนดำออสตุรกีก็โตดีนะตอนนี้เราก็ริดใบไอ้ต้นด้านต้นแม่เขาเรียบร้อยกุดหมดแล้วเดี๋ยวรอเก็บผลทีนี้จะต้องมีการแย่งชิงแข่งขันระหว่างอาเฮียกับเราแล้ว <laughs> ป๊าป๊าเราชอบกินป๊าป๊าเราชอบกินมากเลยนะหม่อนนะหม่อนของน้องหนวดเนี่ย โอ้โหเป็นไงจ๊ะพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยออกมาเดี๋ยวนี้นะพี่ยุ้ย <laughs> พี่ยุ้ยตกใจถ้าพี่ยุ้ยฟังมาถึงนี่อาจจะตกใจเฮ้ยใครมาเรียกว่าเนี่ยพี่ยุ้ยนี่เห็นไหม นี่อะไรรู้ป่ะ เดี๋ยวเราเด็ดออกมาดีกว่านี่ อันนี้เป็น อ่อมแซบสีขาวนะเดี๋ยวเราจะต้องเอาขึ้นปกคลิปด้วย นี่ฮะอ่อมแซบสีขาว ดอกใหญ่ดีไหม นี่พี่ยุ้ยพี่ที่บริษัทของเราพี่ที่น่ารักของเราเอง เอาไปใส่ใจกงใจกันก็ได้แล้วแต่ความชอบ นี่เป็น ตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีบุษบาริมทาง นี่ กินได้อร่อยด้วยบำรุงสายตาดีดีเลยเห็นไหม ฮะ เนี่ยสวยดีนะเขาเป็นชั้นๆเลยนะ ถ้าบำรุงดีๆนะโอ้โหดอกจะใหญ่แล้วก็สวยแล้วก็ขึ้นชั้นสวยงามมากเลย ขึ้นหลายชั้นด้วย สวย พี่ยุ้ยขึ้นหอหลายหลาย พี่ที่บริษัทของเรา ต่างคนต่างมีภารกิจหน้าที่ที่ต้องทำเนาะพวกเรานะจะมาจอยกันเจอกันคงจะ อาจจะ เราน่ะยากเพราะเราต้องดูแลแม่ โอกาสที่จะไปเจอพวกพี่ๆเขา พี่ๆน้องๆที่บริษัทหรือเพื่อน ร่วมเรียนสถาบันด้วยกันเทคนิคปทุมธัญบุรีโอ้ค่อนข้างยากมากเลยขนาดจะไปงานศพยังยากเลย ถ้าไปเผาว่าโอเค งานเผาศพ คือพ่อแม่เพื่อนฝูงอะไรเงี้ยยังพอไป ได้ รีบไปรีบกลับ ไม่อยากให้แม่นอนทับฉี่ทับอึนานๆเดี๋ยว ตุดเปื่อย กลัวเดี๋ยวถ้าเป็นแผลเปื่อยขึ้นมาแล้วจะเหนื่อยจะต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สไม่ให้แม่ทุก4 ชั่วโมงทั้งแม่ทั้งเราก็เหนื่อย ไว้โตดีเนี่ยกิ่งปักชำกิ่งเนี้ยแล้วปักชำ กิ่งแบบนี้นะเนี่ย ตัดใต้ข้อนะริดใบออกแล้วทิ่มลงดินเลย หลายคนก็ยังไม่รู้นะว่า เขาปักชำได้เขาถึงบอกแต่เขาไม่นิยมที่เราจะบอกเสมอว่าเขาไม่ค่อยนิยมเพราะมันโตช้า เนี่ยใช้เวลาตั้งหลายปีกว่าจะโตเห็นป่ะ ได้ยินเสียง เครื่องซักผ้าเรียกแล้ว แจ๋วแจ๋ว เสร็จแล้วไปตาก อันนี้ของศิริรักษ์ออร์แกนิกการ์เด้นนะเราตัดแต่งใบเขาเพื่อที่จะให้ เขา ปราศจากโรค ปราศจาก แมลง ถ้าเราริดใบออกเนี่ย โอกาสที่พวกแมลงจะมาเกาะมาดูดใบลงใบเลี้ยง ลงแมลงหวีมาพวกนี้เป็นพาหะนะ ถ้ามันมาเกาะมาตอมพวกใบ มันจะนำเชื้อโรคเชื้อไวรัสมาด้วย เพราะฉะนั้นจะต้องดูแลให้ดีๆ นี่อยู่ใกล้น้ำหมักไงก็ตักสาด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 เลย นี่แป้นดอกพิเศษโอ้โหเดี๋ยวต้องตัดแล้วเวลาตัดไอ้นี่นะเนี่ยหนานเฉวยนะ ตัดให้ติดติด เนี่ยท่อนนี้นะสามารถตัดปักชำได้เยอะเลย ตัดปักชำคือปลูกเอามาทิ่มๆในเนี้ยในกระถางเนี่ยเพื่อที่จะเอาใบเด็ดใบแล้วก็ใส่ไป นี่ให้เขาย่อยสลายเป็นปุ๋ยเป็นยา ช่วยรักษาต้นพืชให้แข็งแรง นะไม่เป็นโรค แล้วก็ ช่วยไล่แมลงได้เป็นอย่างดี ต้องรอให้เขาย่อยสลายก่อนนะจ๊ะ นี่ใส่เลย มนุษย์เรายังไม่ชอบเลยขมๆเลย เนี่ย ท่อนเนี่ยตัดแล้วก็ทิ่มๆได้ตั้งหลายกิ่ง ริดใบออกแล้วก็ใส่ไปเลย ใส่ไปในกระถางเนี่ย คืนธาตุอาหารให้เขา โอ้ยเหนื่อย <laughs> แพร่มเหนื่อย อันนี้เดี๋ยวเราว่าจะ เอาบางส่วนออก เดี๋ยวเราจะปลูก แบ่งไงแบ่งเป็นแมงลัก แบ่งเป็นโหระพาอันนี้โรยพริกไว้งอกดีจัง โตดี แบ่งเป็นโหระพา แมงเดี๋ยวกันแมงลักโหระพาแล้วก็ยี่หร่าปลูกแบบรวมกันเลย รวมกันได้หมดแหละแต่ห้ามให้เขาเป็นดอก ไม่งั้นเดี๋ยวเขา ผสมกันอีลุงตุงนางเป็นลูกครึ่ง เข้าใจป่ะปลูกรวมกันได้แต่ห้ามให้เขาเป็นดอกเด็ดขาดเลย ไหนดูสิแตกกอดีไหม อันนี้เอายอดถั่วมา ยอดถั่วเนี่ยอย่างเงี้ยปักชำได้แล้วนี่ เนี่ยตัดแล้วก็ทิ่มลงดินเลยเนี่ย เนี่ย ตัดแล้วก็จิ้มลงดินอันนี้แตกยอดแล้วเฮ้ย ที่เราตัดมาปักชำมานี่ นี่นะตัดใต้ข้อนะ ตัดใต้ข้อแล้วปักทิ่มลงดินเลย หากรรไกรมาตัดนะ นี่ เนี่ย แล้วก็ทิ่มลงดิน ไหนวะ นี่ฟ้าทลายโจร ใส่ๆไป ตัดแล้วก็ใส่ๆไปนี่ บำรุงดินได้ด้วย ไม่ให้มีพวกแมลง เชื้อโรค ตัดกัน นี่นะ วิธีทำของเราคือ ยอดถั่วสามารถขยายพันธุ์ได้ วิ ตามไม่ดีเฮ้ย <laughs> เอา มันเอาใหม่ <laughs> มันไม่ขาด เดี๋ยวกัน ขาดละ เอางี้แล้วกัน สมมุตินะ สมมุติขาดแล้ว ขาดยัง ขาดแล้ว ทิ่มลงดิน เอาข้อให้จม เสร็จแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะได้ถั่วอีก เดี๋ยวเราจะได้ถั่วฝักยาวอีกหนึ่งต้น นี่ ต้องดึงออก เดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อรา มันจะได้แตกกอเยอะๆ ตะไคร้ พยายามดูแลตะไคร้ให้ดีๆนะ มันจะได้หัวใหญ่ๆ ใครมีปุ๋ยคอกก็ใส่เข้าไป แต่ต้องตัดใบออกด้วย นะจ๊ะ คอยดูแล เวลาร้อน อันนี้ก็พริก ดูแลมีปัญหา ไม่รู้เป็นที่โครงสร้างหรือเพลี้ย เพราะว่าตัดหลายรอบแล้วมันก็ยังเป็น อุ้ย รากลอยวะเฮ้ย อย่าให้รากลอย เดี๋ยว ไปปลูกที่อื่นก็ได้ เอาปลูกที่หม่องอื่นก็ได้นี่ ถอนเลย ขออยู่ด้วยคนตรงนี้แหละ นะ ผักชี นี่ย้ายมาอยู่นี่เลย นี่นะ ปลูกอะไรง่ายๆครับ ไม่มีพิธีรีตองใดๆทั้งสิ้น ขออยู่ด้วยคน <laughs> รอดไม่รอดไม่รู้ แต่คาดว่าจะรอด นี่นะ พอดีฝนลงเม็ด ตัวนี้ชื้นแล้ว ไม่มีปัญหา เดี๋ยวมาตัดแล้วก็ทิ่มๆไป มะม่วงหาวมะนาวโห รอบบ้านเราจะมีหมดอ่ะ มีน้ำหมักเศษอาหารเต็มไปหมด พอแล้วเหนื่อย <laughs> ให้ดูแค่นี้ ไปดีกว่า 1 สมอง 2 มือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ นะ ดูแลให้ดีๆ ร่างกายของพวกเรา ไม่มีใครดูแลดีเท่ากับตัวเราเอง งานดีนะ เวลาลงสวนนะมันเพลิน มีความสุข นี่ถังหมัก เดี๋ยวให้ดูถังหมักหน่อยหนึ่ง ถังหมักเศษอาหาร ถังใหญ่มากเลย ปึ้ง เห็นรา เห็นฝ้าขาวๆไหม พวกนี้เป็นราดี เป็นจุลินทรีย์ที่ดีมากๆ นี่ แต่ถ้าเป็นพวกดำๆไม่ได้นะ พวกนี้ มันจะมีผลต่อพืช อันนี้ถ้าขาวๆเงี้ยดี ถ้า น้ำหมักใครมีกลิ่นก็เติมน้ำตาลแสดงว่า จุลินทรีย์เขาไม่มีอาหารแล้วถ้าน้ำหมักมีกลิ่นเนี่ยไปเติมน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายเป็นอาหารจุลินทรีย์จะเป็นกากน้ำตาลก็ได้เนี่ยถ้าเกิดเขาได้น้ำตาลเยอะๆได้อาหารเยอะๆนะ รับรองได้เลยเขาจะไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเหม็นนะ ไอ้แบบนี้เป็นกรดมากเลยนะ แบบเนี้ยใส่ต้นไม้ต้นอ่อนไม่ได้เลย ตายหมดเพราะเนี่ยถือว่าเป็นกรดมากต้องผสมน้ำค่อนข้างเยอะ ผสมน้ำเนี่ยตักไปกระบวยเนี่ยใส่น้ำไป 30-40 ลิตรได้เลย ไปละทำงานต่องานเยอะ แน่แน่ แหม มีเหมียวมันไปไหนได้เหมียวเนี่ยฮะเหมียวมันไปไหนเนี่ย หืม เหมียวไปไหนวะเนี่ย จ๊ะ แม่เอือเหรอ เออแม่เราเอือ แค่นี้นะ